เธอมีเขาข้างกายแทนที่จะเป็นฉัน ฉันให้เธอทุกสิ่งเพราะฉันมีแค่นั้น ฉันรู้ตัวดีหน้าตาก็งั้นงั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีเธอเลยไม่ยอมเลือกฉัน ฉันให้เธอทั้งหมดทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันให้เธอทุกอย่างแม้ชีวิตก็ยอมพลีแต่ใครจะไปเอาแค่ความรักที่แสนดี เธอเลยทิ้งฉันไปหาใหม่ไม่รอลีจับมือเธอไว้แม้ใจฉันอ่อนล้า เธอสะบัดมือทิ้งจากไปไม่รอช้า น้ำตาฉันไหลดังสายฝนจากฟากฟ้าเอื้อมมือสุดแขนเกินใจจะไขว่จะมีประโยชน์อะไรถ้าฉันยังคอยตามตื้อ หมดหนทางที่ฉันจะคอยตามยื้อ เธอใช้เงินเป็นพันแต่ละวันแต่ละมื้อ เธอกินข้าวภัตตาคารที่ฉันไม่มีเงินซื้อ มีเขาข้างกายแทนที่จะเป็นฉัน ฉันให้เธอทุกสิ่งเพราะฉันมีแค่นั้น ฉันรู้ตัวดีหน้าตาก็งั้นงั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีเธอเลยไม่ยอมเลือกฉัน ฉันให้เธอทั้งหมดทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันให้เธอทุกอย่างแม้ชีวิตก็ยอมพลีแต่ใครจะไปเอาแค่ความรักที่แสนดี เธอเลยทิ้งฉันไปหาใหม่ไม่รอลี เธออยากได้อะไรฉันก็หาให้เธอไม่ได้ เปรียบกับเขาแค่ชี้นิ้วอะไรก็แสนง่าย ต่างจากฉันที่เอาแต่ทำให้เธอร้องไห้สุดท้ายก็ได้แค่รักตอนจบฉันก็คงต้องแพ้พ่าย เธอมีเขาข้างกายแทนที่จะเป็นฉัน ฉันให้เธอทุกสิ่งเพราะฉันมีแค่นั้น ฉันรู้ตัวดีหน้าตาก็งั้นงั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีเธอเลยไม่ยอมเลือกฉัน ฉันให้เธอทั้งหมดทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันให้เธอทุกอย่างแม้ชีวิตก็ยอมพลีแต่ใครจะไปเอาแค่ความรักที่แสนดี เธอเลยทิ้งฉันไปหาใหม่ไม่รอลีใครจะมายอมอดอยากแทะก้อนเกลือกิน ใครจะมายอมลำบากนอนหลับกับพื้นดิน ใครจะมานั่งร้องไห้น้ำตาลอยลิน ใครๆก็อยากสบายใช้ชีวิตโบยบิน จะมีประโยชน์อะไรถ้าฉันยังคอยตามตื้อ หมดหนทางที่ฉันจะคอยตามยื้อ เธอใช้เงินเป็นพันแต่ละวันแต่ละมื้อ เธอกินข้าวภัตตาคารที่ฉันไม่มีเงินซื้อ มีเขาข้างกายแทนที่จะเป็นฉัน ฉันให้เธอทุกสิ่งเพราะฉันมีแค่นั้น ฉันรู้ตัวดีหน้าตาก็งั้นงั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีเธอเลยไม่ยอมเลือกฉัน ฉันให้เธอทั้งหมดทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันให้เธอทุกอย่างแม้ชีวิตก็ยอมพลีแต่ใครจะไปเอาแค่ความรักที่แสนดี เธอเลยทิ้งฉันไป หาใหม่ไม่รอลี คงทำได้แค่เพ้อฝันคิดถึงเธอไปวันวันก็รู้ว่าชีวิตเธอกับฉันแม่งโคตรต่างกัน ฉันใช้วันละ100ส่วนเธอใช้วันละ7,000มันก็สมควรแล้วที่เธอจะตัดสัมพันธ์ จะมีประโยชน์อะไรถ้าฉันยังคอยตามตื้อ หมดหนทางที่ฉันจะคอยตามยื้อ เธอใช้เงินเป็นพันแต่ละวันแต่ละมื้อ เธอกินข้าวภัตตาคารที่ฉันไม่มีเงินซื้อ มีเขาข้างกายแทนที่จะเป็นฉัน ฉันให้เธอทุกสิ่งเพราะฉันมีแค่นั้น ฉันรู้ตัวดีหน้าตาก็งั้นงั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีเธอเลยไม่ยอมเลือกฉัน ฉันให้เธอทั้งหมดทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันให้เธอทุกอย่างแม้ชีวิตก็ยอมพลี แต่ใครจะไปเอาแค่ความรักที่แสนดี เธอเลยทิ้งฉันไปหาใหม่ไม่รอลีประโยชน์อะไรถ้าฉันยังคอยตามตื้อ
จะมี
หมดหนทางที่ฉันจะคอยตามยื้อ เธอใช้เงินเป็นพันแต่ละวันแต่ละมื้อ เธอกินข้าวภัตตาคารที่ฉันไม่มีเงินซื้อ ไปอยู่โลกที่มีแต่เขากับเธอ ปล่อยฉันไว้ในความฝันที่ฉันอยากเจอ ปล่อยให้ฉันพร่ำเพ้อนอนฝันนอนละเมอ คงทำได้แค่เก็บเธอไว้ในความทรงจำในวันที่ฉันมีเธอ